สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะก็วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ Ranger ตัวปกติที่โหดๆนะแล้วก็สามารถเปิดหาได้ในทุกรอบเลยนะไม่ว่าจะเป็นรอบ collabo รอบแสงมืดหรือว่ารอบปกตินะครับผมอ่าซึ่ง Ranger ผมก็จะไม่แนะนำตัวที่เป็น collabo แล้วก็อ่าตัวที่เป็นแสงมืดนะครับเพราะว่ามันเนี่ยต้องรอแบบว่าโอกาสพิเศษนะถึงจะเปิดได้นะครับผมก็เลยจะ หยิบตัว Ranger ปกตินะที่ทุกคนเนี่ยสามารถเปิดได้ตลอดโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยนะครับก็จะเป็นแท้งนะครับซึ่งอันดับที่หนึ่งแท้งเลยเนี่ยผมขอยกให้เจ้านี่เลยครับผมบอสเคนะเพราะว่าบอสเคเนี่ยมัน damage ค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยคือแบบว่าสี่สิบเท่าแล้วก็ทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังอีกโอ้โหแล้วคือ god จริงแล้วก็ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูอีกนะครับแล้วก็แถมยังมีนี่นะครับผมความสามารถพิเศษของร่าง hyper นะก็จะเป็นขัดขวางการผลิตแร่ธาตุนะครับคือแบบว่าตัดแร่นั่นเองโอเคมันโหดตรงนี้เลยแหละแล้วก็มันเนี่ยเอาไปเล่นแบบว่าทีม combo นะครับผมทุกคนส่วนแท้งตัวที่สองที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับก็ตรงนี้เลยนะทุกคนมันจะชื่อว่าบาวไฟนะครับผมหรือว่าบาวแบ็กใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะก็เป็นแท้งธาตุไฟนะครับผมสายพลังนั่นเองโอเคนี่เลยนะนี่นะครับผมบาวอัลต้าแบ็กนะครับผมก็คือที่ผมหยิบมาเนี่ยก็คืออย่างแรกนะมันยืนค่อนข้างจะใกล้เลยนะคือแบบว่าเป็นตัวชนแบบว่าแนวหน้าเลยนะแล้วก็นี่ครับผมความสามารถพิเศษของมันนะก็จะคือตัดแร่เหมือนกันคือแบบว่าเอามาคู่ combo กับบอสเคได้เลยนะคือแบบว่า god จริงเลยแล้วก็เนี่ย skill damage ของมันเนี่ยก็รุนแรงด้วยนะทุกคนแล้วก็ยกเลิกอ่าอมตะยกเลิกการฟื้นฟูแล้วก็สร้างความเสียหายลงในพื้นที่ เนี่ยโอ้โหแล้วก็มีการ buff อีกนะครับผมก็ถือว่าเป็นแท้งตัวที่สองที่ผมเนี่ยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยถ้าไม่มีแท้งยืนหน้านะก็เปิดหาได้เลยนะครับส่วนต่อไปเนี่ยที่ผมจะแนะนำนะจะเป็นแท้ง buff นะครับผมแท้ง buff ก็เหมือนกับว่ามันเนี่ยจะเป็นตัวแท้งด้วยแล้วก็ buff ให้ทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับที่ผมแบบยกให้เป็นโนหนึ่งนะแบบว่าแท้ง buff นะ ก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะทุกคนนี่เราต้องแบบว่ามันมาแบบว่าช่วงนู้นเลยนะทุกคน เอออ่าเนี่ยจะเป็นเจ้ามูนนะครับผมมูนมูนของเรานั่นเองนะนี่นะครับผมมูนดูริฮางนั่นเองโอเคเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ยืนใกล้นะมันจะยืนระยะหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมซึ่งมันเนี่ย skill แรกเนี่ยก็คือเพิ่มทั้งความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับทีมแล้วก็สร้าง barrier ในพื้นที่อีกต่างหากโอ้โหคือแบบว่าถ้าใครไม่มีตัว buff อมตะดีๆนะก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับแถมมันเป็นธาตุไม้นะยืนก็ค่อนข้างจะนานเลยนะครับผมโอเคแล้วก็ตามนี้นะครับผมเป็นแทง buff ของแบบว่า buff god จริงๆเลยนะดูดิฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เนี่ยทุกคนก็อีกอย่างนะ มันมีความสามารถพิเศษก็คือการตัดแร่นั่นเองนะครับ ตัดแร่เนี่ยค่อนข้างจะโหดเลยนะ ในยุคนี้นะ คือทั้งตัดแร่แล้วก็หนืดนะครับผม ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยทำทีมอย่างบาไฟ มูดูยางเคสามตัวนี้เนี่ยก็เหลือๆแล้วอะถ้าใครไม่มีตัวโคลาโบนะ ส่วนอีกตัวนะครับผมที่แบบว่ามันยืนแบบว่าแนวหน้าเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างจะยืนได้นานที่สุดแล้วแหละผมว่านะ เนี่ยคือผมยกให้เจ้านี่เลยนะครับผม มันจะเป็นเจ้าโคนี่นั่นเองนะครับผม ไหนวะโคนี่ นี่ไงโคนี่มัธยมต้นนะครับ ซึ่งไอ้นี่เนี่ยมันก็มีความสามารถพิเศษตรงที่มันเนี่ยสามารถต่อต้านพายุฝนนะ เมื่อฝั่งศัตรูเนี่ยพัดมาใช่ไหม เผื่อไม่แน่นะครับ Ranger เจ้าโคนี่เนี่ยมันอาจจะแบบว่าไม่โดนพัดก็ได้นะ คือก็เป็นแบบว่าความสามารถที่ดีเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็มันจะเนี่ยสร้าง barrier ให้เพื่อน แถมมันก็จะ buff ให้อีกนะครับผม โอ้โห คือแบบว่าโหดโหด แล้วก็ตัวต่อไป ผมจะเป็นแนะนำตัวยิงธาตุไม้เลยนะ ก็คือไอตัวนี้เนี่ยผมอยากได้มากที่สุดแล้ว คือแบบว่ามันมันไม่โหดใน มันไม่โหด โอ้โห ไม่โหดอะไรล่ะ มันโหดนะ คือถึงแม้ว่ามันจะไม่อยู่ในรอบ collabo นะ แต่มันก็โหดเหมือนกันนะครับผมทุกคน ก็คือเจ้านี่เลยนะแซลลี่ปืน shotgun นั่นเอง มันแบบว่า skill ทะลุอมตะทั้งสอง สอง skill เลยนะ ดูดิ โอ้โห skill แรกก็ดูดิ damage ก็รุนแรงแล้วอ่ะ อันนี้ก็รุนแรงนะ มาแล้วก็มีความสามารถพิเศษนะครับผมก็จะเป็นการศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นนั่นเอง ก็คือแบบว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะเรียก Ranger ปกติแค่แปดร้อยใช่ไหมถ้าโดนเจ้าแซลลี่ปืน shotgun ไปเนี่ย โอ้โห ก็เพิ่มมาประมาณพันได้เลยนะทุกคนประมาณนี้นะครับผม โอเค ใครไม่มีตัวว่องไวธาตุไม้เนี่ยผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผมปั้น max ได้เลยนะ โอเค ส่วนต่อไปเนี่ยเป็นชนิดตัวป่วนนะ เมื่อทีมของคุณเนี่ยเริ่มโหดแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเริ่มมีตัวป่วนนั่นเอง ตัวป่วนอีกตัวเนี่ยที่ผมแบบว่าอยากแนะนำให้ทุกคนได้รับชมนะครับ มันก็คือแบบว่า เจ้าเก่าของเรานะ มีแบบว่ามีตัวเดียวก็อือหือมีเกือบทุกตัวเอาดิ นี่เลยนะครับผมเจ้าดาวินชีนั่นเอง ดาวินชีเนี่ยดูนะ skill แรกนะครับผมโคตรขี้โกง อัญเชิญศัตรูในพื้นที่มาเป็นพรรคพวก คือแบบว่าโอ้โหเชิญแบบว่า อย่างเช่นเราไม่มีตัว collabo ใช่ไหมไอดาวินชีเนี่ยสะบัดพู่กันทีใช่ไหมโอ้โหฝั่งนู้นเนี่ยมาอยู่กับพวกเราได้เลยนะ โกงจริงตัวนี้ แล้วก็นี่นะครับผมก็จะเป็นการ buff นะ แล้วก็อีกตัวนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นคู่หูเลยนะ ถ้าทุกคนมีสองตัวเนี่ย ใช้ไปเลยสองตัว คือแบบว่าใครเครื่องไม่ดีจริงมี lag อะเอาดิ ไหนวะตัว เจ้าจะเป็นเจ้าไอ้นี่นะทุกคน มันจะเป็นธาตุไม้นะครับ แล้วก็เป็นสายว่องไวนั่นเอง แต่ว่ามันยืนอ่าระยะใกล้นะ คือตัวนี้เลยนะ ผมเนี่ยได้ทำการปั้นมันแล้วครับ คือแบบว่าผมลองใช้แบบว่าตาสองตานะ คือทั้งป้องกันแล้วก็ทั้งแบบว่าเล่นเองเนี่ยคือค่อนข้างจะดีเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือ skill แรกนะครับ มันก็จะเป็นการ buff ให้พรรคพวกนั่นเอง ส่วน skill สองเนี่ยก็คือเหมือนแบบดาวินชีเลยอัญเชิญศัตรู โอ้โห ถ้าแบบว่าสองตัวมา combo กันคือแหลกจริงนะทุกคน คือผมแนะนำเลยนะ มันเป็นธาตุไม้ แม้มันจะยืนใกล้ แต่มันก็เป็นธาตุไม้ มันสามารถยืนได้นานนะครับผมเนี่ยเห็นไหมระยะการโจมตีก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะ โอเค ก็ ตัวป่วนตัวสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำนะ คือผมเนี่ยก็มีในทีมนะครับผมมันก็ถือว่าใช้ได้นะ ใครไม่มีเจมม่วงเนี่ย ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะ นี่เลยครับผมเจ้าบ่าวตัวตลกนะ คือแบบว่าใส่เกียร์ถึกๆก็ได้แล้วว่ะเออ ดูดิเนี่ยเห็นไหมสะท้อนความเสียหายที่ได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมชอบ skill นี้สุดแล้วก็คือ ค่อนข้างจะรุนแรง ยกเลิกอมตะศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพัน แล้วก็เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูอีก สิบสอง วินาทีคิดเอา โอ้โห คือแบบว่านานสุดๆ ผมแนะนำเป็นร่าง Ultra นะครับ เพราะว่าร่าง Ultra เนี่ยมันจะได้แบบว่าเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูได้นานขึ้นนะ ส่วนไอ้ skill ไอ้ความสามารถเนี่ยไม่ต้องแบบ อ่า มันไม่ค่อยโหดอะไรมากขนาดนั้นดู เนาะ โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะ ก็คือถ้าทุกคนเนี่ยลองคิดดูนะ แบบว่าใครไม่ได้จัดทีม collabo นะ ก็จะมี อ่า เค บาวไฟ โคนี่นักเรียน ดุริยาง ดาวินชี โคนี่ก๊อปปี้ ตัวตลก แล้วก็แซลลี่หมวกแดง โอ้โห แค่แปดตัวนี้เนี่ยทุกคน คือแบบว่าก็ god แล้วอะเออ ใครไม่มีตัวคาโบก็ใช้ตัวพวกนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ก็ใครมีแบบว่าข้อสงสัยตรงไหนก็ถามมาได้นะครับผมทุกคน ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ